มาแล้วจ้า มาดามตามมาแซวแบบสับแบบใหม่แบบยั่วแบบเผ็ดแบบร้อนแบบจึ้งที่เรียกได้ว่ามาดามเนี่ยไปเอาความฮาของเหล่าคนวงการบันเทิงมาเสิร์ฟให้เหล่าบรรดาลูกเพจของมาดามทั้งหลายได้รับชมแบบ feel ตัวแม่ไม่ต้องไปหาข้อมูลกันเองเลยจ้า เฟอร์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 วันนี้มาดามพาลูกเพจมาแซวแบบเฟอร์เฟอร์เริ่มที่หนุ่มโก๊ะตี๋นักแสดงสายตลกและก็ตลอดอีกด้วย ที่รอบนี้ยังไม่ทันได้เริ่มสัมภาษณ์อะไรเลย เจ้าตัวก็เริ่มด้วยการแซวนักข่าวซะจนเสียหลักแบบนี้
เสียงสองด้วยเสียงสองด้วย เสียงรู้เลยว่าตอแหล
เดี๋ยวร้องไห้นะ
ร้องไห้แล้วนะ
แต่ว่าตอนแหล
ขอโทษขอโทษ อ่ะ
ว้ายแรงมากแซวขนาดนี้ไม่ต้องโอ๋แล้วค่ะพี่โก๊ะตี๋โทแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาแค่แซวกันนะอย่าไปหาดราม่าละ ต่อกันแบบเฟ่อๆที่หนุ่มโก๊ะตี๋กันต่อเลยจ้าเมื่ออยู่ดีๆก็เมาแบบโพลงๆขึ้นมาว่ามีคนคบกันแต่จะเป็นใครนั้นไปฟังกันได้เลยจ้า
เหมือนเมื่อกี้เขายืนคุยกันเขาต้องจีบกันแน่เลย คุณนุ่นกับคุณหลุยเนี่ยเขาต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลย เมื่อกี้เขาจีบดูดูผู้หญิงให้ท่าแบบดูอ่อยๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยเบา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 
จริง
เบาดีเบาค่ะพี่โก๊ะตี๋แหมเขารู้กันทั้งประเทศแล้วค่ะว่าเขาแต่งงานกันแล้วโธ่มาดามก็นึกว่าจะมีเรื่องเมาจริงๆซะอีกหูผึ่งแล้วเนี่ย มาต่อกันที่สาวหมิวสิรินภัทรที่เรียกได้ว่าเป็นมิสสอนอที่แท้ทรูเลยค่ะพอชีเนี้ยเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพักเป็นว่าเล่นล่าสุดเมื่อ account อวตารหรือ account ที่ชื่อว่าอีปาทองที่ชอบทักมาด่าสาวหมิวช่วงนี้เงียบหายไปสาวหมิวจึงต้องทำแบบนี้
มันไม่ มันไม่ได้เป็นวันดิ มันก็แบบมาบางทีมันก็มาถี่ บางทีก็หายไป หายไปจนเราต้องโทรหา
อ๋อคิดถึงกลายเป็น <laughs>
ใช่ อีปลาทองนี่โทรหาเลยนะ แบบหายไปไหนอ่ะ ช่วงนี้ไม่มีคนรับฟังเลย
เหมือนเจอโรคจิตกว่าไง <laughs> เหมือนว่าเจอโรคจิตกว่า
<laughs> จริง
โรคจิตมาก็โรคจิตกลับค่ะไม่โกงจะหายหรอเจอสาวหมิวโทรตามไปเลยสิคะ ปิดท้ายกันที่สาวนุ่นรมิดาที่ตั้งแต่เธอได้แต่งงานชีวิตก็ดีดีดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะสามีแสนอบอุ่นอย่างหลุยเนี่ยดูแลดีจนมาดามต้องอิจฉาดูแลดีขนาดที่เจ้าตัวอย่างสาวนุ่นเนี่ยถึงกับต้องบอกกับมาดามแบบนี้เลย
รู้งี้สองปีที่คบกันก็แต่งแล้ว <laughs> ผู้ชายไม่ขอไม่รู้จะขอยังไงอะไรอย่างงี้ก็ดีค่ะมันก็เป็นเป็นเรื่องของระยะเวลาในการปรับตัว
โถคิดเหมือนมาดามเลยจ้าแต่ของมาดามเนี่ยแค่ผู้ชายทักมาก็ตัดชุดแต่งงานรอเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างล่ะเหล่าลูกเพจของมาดามทั้งหลายคนในวงการบันเทิงเนี่ยมักจะปล่อยโป๊ะความฮากลางวงสัมภาษณ์กันตลอดเลยเนาะว่าแม้ อี พี หน้ามาดามจะตามไปแซวใครที่ไหนอะไรยังไงจะไปหาตรงไหนรอติดตามเลยจ้าอย่าให้พลาดล่ะ